เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมไทเกอร์เกมเมอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเกมฟุตบอล 2000 เท่าไหร่ 2000 เท่าไหร่นะครับ ฟุตบอล 2013 นะครับ แต่ว่าผมเห็นว่ามันเป็น 2015 นะครับ ที่จริงมันเป็น 2015 นะครับ แต่ไม่รู้ทำไมมันเขียนว่า 2013 มันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ โอเค มันก็จะมาเล่นกันนะครับ แล้วอยากโหลดนะครับ อยากเล่นอยากโหลดนะครับ สามารถสอบถามผมได้เลย นะครับ มันก็จะมาเล่นกันให้ดูเฉย ก็จะขอปิดเสียงลงแน่นอนครับ มันก็คนชอบเล่นเกมไม่ฟังเสียง อ๋อจะเลื่อนไปทางไหนเนี่ย อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมก็ต้องขออภัยนะครับ ต้องเปิดสุด อาจจะได้ยินเสียงผมค่อยๆนะครับ แล้วภาพก็อาจจะไม่ชัดมากด้วยครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าผมต้องไปหาที่อัดวิดีโอมาใหม่ซะแล้วครับ เพราะว่าที่อัดวิดีโอนี่มันไม่ชัดเอาซะเลยครับ ก็จะมาเล่น ไหนทีมอะไรวะ ที่ ข้ามดีกว่า ทีมเก่งๆแล้วกัน ทีมนี้ใช้ของผมมันไม่ค่อยแรงแล้วดีกว่า นะครับ ทีมเก่งๆนะครับ ก็เป็นทีมนี้ ผมก็จัดมาไว้เรียบร้อยแล้ว มันก็จัดมาไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ไปหมดแล้ว ก็จะมาเล่นกันเลย ก็จะมาให้ดูเถอะ มันมาให้ดูเฉยเนี่ย เผื่อใครอยากโหลดไง เล่นในโทรศัพท์เนี่ย ก็สนุกนะ แนะนำให้เล่นเลยสนุกดี ก็เล่นแล้วผมก็ชอบนะ ก็เล่นเกือบทุกวันเลยเกมเนี้ย โคตรสนุกเลย พูดจริง ที่จริงมันอาจจะแหลกด้วยก็ได้นะเนี่ย เพราะว่าอัดวิดีโอนั่นไงผมว่าแล้ว โอ้แหลกจริงๆอะ โอ้โห ทำไมวิ่งไม่ฉลุยอย่างเงี้ย โอ้ ดีนะยังวิ่งฉลุยขนาดนี้อยู่ <laughs> ทำไมวิ่ง มันส่งเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับ เอามาดูสิ ถ้าใครอยากโหลดนะครับก็สามารถสอบถาม ก็ จริงแม่งเลยแล้วกันทั้งนั้นนะครับ หรือก็ต้องขออภัยด้วยครับ บัตร อาจจะเล่นโหมดนี้ไม่ได้แล้วครับ ต้องขออภัยจริงๆครับ ผมต้องไปเล่นโหมดอื่นซะแล้วครับ ขออภัยจริงๆครับ ต้องไปเล่นแบบว่าฝึกซ้อมเอาครับ มันถึงจะไม่มีคนเยอะ มันถึงจะไม่แหลกครับ แต่ถ้าไม่ได้วิดีโอเนี่ยครับ มันจะไม่แหลกเลยครับ โทรศัพท์ใครไม่ค่อยแรงก็มันก็จะไม่ค่อยแหลกเหมือนเดิมครับเกมเนี้ยมันเกมของ PSP เลยไม่รู้นะมันทำยังไงไม่รู้มันเลยไม่ค่อยแหลกครับ ก็จะมาฝึกทีมแมนยูนะครับ มาฝึกครับไม่มีใครเล่นนะครับเราเล่นคนเดียว สนุกมาก เล่นคนเดียวไม่มีคนดูไม่มีใครมาดูแล้วครับ ก็จะให้ดูนะครับว่ามันก็คงจะลื่นไหลมากมั้ง จริงๆมันไม่ลื่นไหลเนี่ยก็ ไม่รู้สิ อ้าว มันเด้งครับ เดี๋ยวครับเอาใหม่ เอาใหม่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  เอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่ ซิบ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  เมื่อกี้อาจจะมีอะไรขัดข้องนิดหน่อย ต้องขออภัยด้วยนะครับเฮ้ยอย่าเอาทีมนี้ แมนยูแมนยูเฮ้ย แมนยูแมนยูแมนยู ผมอยากฝึกทีมนี้มากเลย เห็นแล้วมันอยากฝึกดีครับมันจะได้ฝึกเตะฝึกอะไรด้วย มีโอเว่นด้วยนะ คิดว่า <laughs> มีโอเว่นนะ หรือว่าไม่มีเหรอ มีนะมีนะผมได้เห็นเนี่ยโอเว่นโอเว่น เด้งอีกก็ ไม่เด้งนะ มันยังแหลกอยู่เลยครับ ยังแหลกได้ขนาดนี้ผมก็งงเลยนะเนี่ย งงมันจริงๆครับ ก็จะมาเล่นให้ดูเฉยๆว่ามันน่าเล่นนะ ภาพไม่สวยเฉยนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากเล่นนะครับถ้าใครอยากโหลดนะครับก็ บอกว่า แค่จะมา ดูเฉยๆว่ามันก็เล่นได้ดีเหมือนกันครับ มันในเพย์ทูเปียบเลย ฟิง ก็เล่นเหมือนในเพย์ทูเหรอครับก็ยิงสี่เหลี่ยมอะไรก็เหมือนกันกด R เอาไล่ตามกด R แล้วกด X แล้วมันก็จะไล่วิ่ง ตึง เราจะมาส่งแบบใช้ท่าไว้นะครับจะมาฝึกใช้ท่ากัน มาเพื่อนฝึกมาใช้ท่าประสาน ท่าประสานเนี่ยละเพื่อนใช่ท่าประสานจริงเอาไปเยี่ยท่าประสานสุดยอดมากเพื่อน ท่าประสานครับ เอาไม่เข้าหรอลูกเมื่อกี้โอ้งงเลยดึงมันก็ไม่เป็นไร Double Strike เข้าเต็มๆครับลูกนี้อ้าว อย่าบอกนะไม่เข้าว่ามันเข้าแล้วนะเมื่อกี้ มันเก็บว่ามันเข้าแล้วนะ ว่ามันเข้าแล้วนะ เข้าแล้วนะ อ๋อ เขาลองลูกเสิร์ฟเปิดมุมมั่ง ถึงมันก็ช่วยไม่ได้ double แฮก ไตรเข้าอีกลูกนึงเข้าอีกลูกนึง เอาอีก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 ตอนนี้จะเล่นแบบว่า เสียดคานแม่งซะเลยเสียดคานไม่ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเตะอย่าเพิ่งเตะอย่าเพิ่งเตะ อย่าเพิ่งเตะอย่าเพิ่งเตะนะอย่าเพิ่งเตะนะ ดึงอ่ะกูบอกแล้วไงว่ามึงอย่าเพิ่งเตะก็ ส่งโด่งเข้าไป เสียดคาน อันนี้ก็มาเตะซ้ำครับอย่างแรงตุ๊บ ใส่เข้าไปครับอันนี้ก็เตะซ้ำตุ๊บ นี่ครับ ชนไปคานไหมไม่ถึงกับว่าไม่ได้ชนคานชนเสา ฟิง double ไอ้นี่มันกลัวครับมันไม่กล้าตี เอาใหม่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 สนุกดีนะ ฝึกมันก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาให้เอาให้ไม่เข้า เพื่อนส่งสวยๆหน่อยสวยพอหรือยังสวยพอตรงไหน ตรงไหนสวยตรงไหน นี่ครับเอาบอลมาให้ผมครับผมจะยิงกลางหน้าเลยครับ ให้ข้างหลังมันเล่นมั่ง เหรอ อ๋อ ให้เราบุกทางนี้ใช่ไหมได้จัดไป มา กูขอบุกเลยแล้วกัน นี่มันทีมเราครับแต่ผมอยากบุกเพราะผมเก่ง <laughs> นี่มันเลยมันคงไม่ให้ยิงหรอก อยากยิงแต่คงยิงไม่ได้ มา double strike shot มันทำไมมันไม่ควงตีนไปเลยวะ เพื่อนส่งอย่างสวยแล้วนะลูกเนี้ย จริงด้วย ส่งอย่างสวยเลยเพื่อน เฮ้ยส่งอย่างสวยมากเพื่อน yes ก็แค่นี้จะยากตรงไหน จะส่งให้แบบงามๆเลยลูกเนี้ย ปิ้ง งามมากเพื่อน ปัก ปิ้วโอ้โห มึงงามนะกูส่งงามนะแต่มึงโหไม่งามอ่ะ ขออีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่ง ชิว ดับเบิ้ลโอ้โห จะอย่าเพิ่งยิงเอ้า โอ้โหไม่ใช่เข้าหรอกเข้าเสยครับโอ้โหงงเลย ดูไม่เคียงเข้าอ่ะ อี จอกโอ้โหไม่กล้าวงกับเพื่อนแล้วไงวะกระจอกจัง เอ้าแค่นั้นมันก็จะยิงนะมึง อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งมาแย่งกูยิง กูขอยิงปิดฉากหน่อย ปิดฉากยังไง ก็ปิดฉากอย่างนี้สิ ปิดฉากอย่างนี้สิเอา ปิดฉากอย่าง นี้เลย อย่างนี้ อย่างนี้นะ อย่างนี้อ่ะ อย่างนี้ ก็ อย่างนี้เลยนะมัน อย่างนี้อ่ะสิเอาก็จะ ยังไงอ่ะ อย่างนี้เลย อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ อย่างนี้ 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 อย่างนี้ครับ อย่างนี้ ปิดฉากอย่างนี้ เอาสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาเล่นให้ดูครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากเล่นอยากโหลดนะครับ สามารถสอบถามผมได้เลยสำหรับวันนี้ไทเกอร์เกมเมอร์ขอลาไปก่อนนะครับ